สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เจอกับคุณครูออในหน่วย สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ว่าสิ่งมีชีวิตคืออะไร สิ่งไม่มีชีวิตคืออะไร แล้วก็ความหมายของสิ่งมีชีวิต ความหมายของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆพร้อมกันไหมคะที่จะเรียนรู้กับพร้อมกับคุณครูออ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
สิ่งมีชีวิตหมายถึงสิ่งที่มีการเจริญเติบโต ต้องการอาหาร ต้องการน้ำ สามารถหายใจได้ด้วยตนเอง สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้ เช่น คน สัตว์ พืช สิ่งไม่มีชีวิตหมายถึงสิ่งที่ไม่มีการเจริญเติบโตและเคลื่อนไหว ไม่ได้นะคะ สิ่งไม่มีชีวิตแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดเองตามธรรมชาติ สอง สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ ก็มี น้ำตก ภูเขา ทะเล สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เช่น บ้าน เก้าอี้ โต๊ะ รถยนต์ รถจักรยาน ดินสอ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตก็ได้แก่คน พืช และก็สัตว์ใช่ไหมคะ ต่อไปสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือ เสื้อกางเกง คอมพิวเตอร์ บ้าน และก็รถ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็คือ ทะเล ภูเขา น้ำตกใช่ไหมคะ เด็กๆคะ เด็กๆคะ ตอนนี้เป็นช่วงของโควิดระบาดนะคะ เด็กๆออกไปเนี่ยเด็กๆต้องสวมแมสนะคะ แล้วก็อยู่บ้านเด็กๆต้องเป็นเด็กดีนะคะ ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่นะคะ และที่สำคัญเด็กๆไม่เล่นโลดโผนนะคะ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับเด็กๆได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ